เข้าเรื่องเลยแล้วกันเนาะเรื่องไอ
ก็
จีที่ขึ้นมา
ก็อย่างที่รู้กันว่าเมย์โสดอะนะคะ ก็มันก็มีคนที่แบบเข้ามาหาเรามาขอโอกาสจากเราทั้งคนใหม่แล้วก็คนเก่า หนึ่งในนั้นก็มีคนที่ทุกคนรู้กันอยู่แล้ว ก็มาขอโอกาสเราก็ตกใจอะนะคะ เพราะว่าก่อนนั้นคือเขามาขอโทษกับสิ่งที่มันแบบ มันเคยพังไปแล้ว แล้วก็มาขอโทษเราก็รู้สึกว่าเออเราให้อภัย คุณแม่เขาก็มาขอโทษเราก็ให้อภัย แต่ว่าเขามาขอโอกาสอีกเราก็รู้สึก ตกใจเหมือนกันว่าเออยังจะขออีกเหรออะไรอย่างเงี้ยก็ โอเคก็บอกว่าโอเค ถ้างั้นก็พิสูจน์ตัวเองละกัน เพราะว่าเราให้โอกาสทุกคนเราถือว่าเราให้โอกาสตัวเอง แต่ว่ากับสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเรื่องมันเกิดเมื่อวันที่ไม่ไปที่หัวหิน เพราะว่าคุณเป้ยอ่ะเขาไปเลี้ยงน้องโปรดอยู่คนเดียวกับพี่เลี้ยงที่หัวหินแล้วก็บอกว่าถ้าใครว่างตามมานะ เพราะว่าสามีเขาทำงานอยู่ที่ต่างจังหวัด เราก็เห็นว่าเราว่างอยู่พอดีว่าเรา cancel งานไปงานหนึ่งแล้วก็ กับผู้จัดการก็เลยว่าไปกันอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็ ด้วยความที่เราก็ไม่รู้ว่า ใครจะรักเราหรือห่วงเราหรือกลัวเราว่าเราจะไปไหนอะไรเงี้ย คือเขาจะชอบโทรมาเช็ค บางทีก็จะโทรมาคุยกับเราถามทำอะไรอะไรอย่างเงี้ยเออเราก็บอกว่าเราอยู่หัวหินอะไรอย่างเงี้ยเขาถามอยู่กับใครแล้วก็อยู่กับแจ็คอะไรอย่างเงี้ย ก็คือผู้จัดการของเรา เออเขาก็เหมือนแบบ เสียงเขาดูเหวี่ยงอะไรเงี้ย เราก็ เฮ้ยเราอยู่กับแจ็คเธอมีอะไรหรออะไรเงี้ยก็ ขอคุยกับแจ็คขอคุยกับเป้ยก็ให้คุยนะคะก็ถือว่าเป็นเพื่อนคนหนึ่งที่โทรมาถามว่าเราอยู่ไหนแล้วก็บอกอะไรเงี้ย สุดท้ายคือเขาดูอารมณ์เสียมากแล้วดูเหมือนไม่เชื่อเราก็บอกว่าถ้าไม่เชื่อ เขาจะเช็คก็ได้นะ ฉันอยู่ที่โรงแรมนี้ แต่คือไอ้คำที่เมย์พูดว่าเช็คเนี่ยเมย์ไม่คิดว่าเขาจะทำถึงขนาดนี้ แล้วอีกหลังจากนั้นคือเราก็ไม่คุยกับเขาอีกเลย ไม่รับโทรศัพท์เขาอีกเลย เพราะเรารู้สึกว่าเขาเยอะอะไรอย่างเงี้ย วันต่อมาเขาก็ เหมือนส่ง message มาแบบต่อว่าเรา แล้วก็ส่ง สิ่งที่เขาได้ทำมาไว้ก็คือเขาไปแบบให้คนมาตาม snap เราเต็มไปหมดเลย ส่งมาให้เราดูว่าเขาตามเราอยู่ตลอดอะไรเงี้ยแล้วพอเราเห็นเราก็ตกใจ ตกใจแล้วเราก็โกรธมาก เราก็เลยโทรกลับไปว่า ทำไมต้องทำถึงขนาดนี้ นี่เธอเอาแบบลูกน้องมาตามเราใช่ไหม คนที่ถ่ายเซลฟี่คนนี้คือลูกน้องใช่ไหมเป็นตำรวจใช่ไหมอะไรเงี้ยเขาก็บอกว่าเขาก็หัวเราะค่ะเขาหัวเราะแบบกวนกวนมากๆ แล้วก็หัวเราะเขาบอกบ้า ตำรวจจะไม่มาทำอะไรแบบนี้หรอก เนี่ยคือพนักงานโรงแรม นั่นก็ทำให้เมย์โกรธมากว่าทำไมโรงแรมถึงทำกับเมย์แบบนี้ แล้วหลังจากนั้นเมย์ก็แล้วเขาก็ปิดมือถือเขาไปเลย คือเมย์ติดต่อเขาไม่ได้ คือเขากวนมากแล้วเขาก็วางหูไป เมย์ก็เลยอยากรู้ว่าเป็นพนักงานโรงแรมจริงไหม เมย์ก็เลยเอารูปทั้งหมดที่เขาส่งมา ลงไปในไออินสตาแกรมเพื่อจะถามว่าผู้ชายคนนี้เป็นพนักงานโรงแรมใช่ไหมถ้าเป็นพนักงานโรงแรมโรงแรมต้องรับผิดชอบในเมื่อเราไปเที่ยวส่วนตัวของเราทำไมมาถ่ายรูปเราแบบนี้ก็สุดท้ายสรุปเลยแล้วกันนะคะ ก็ไม่ใช่พนักงานโรงแรมไม่ใช่แฟนคลับ ก็เป็นตำรวจค่ะแล้วก็เมย์ก็คือเมย์รู้สึกดีนะเวลามีคนมาชอบมีคนมาทุ่มเทแต่ว่า จะรักหรืออะไรก็แล้วแต่แบบเนี้ยมันเกินไป จะเช็คอะไรก็เช็คได้เช็คแล้วมีอะไร เช็คแล้วอย่ามาด่าเราหนึ่งคือการให้โอกาสไม่ได้แปลว่าเราจะเอา ให้โอกาสคือให้คุณพิสูจน์ว่าคุณมีดีแค่ไหน เพื่อนไม่แต่งงานกันหมดแล้วแล้วก็เมย์ก็อยากได้คู่ชีวิตที่ดี ถ้าพิสูจน์ไม่ได้เป็นเพื่อนที่ดีกันยังไม่ได้เลยอย่าหวังว่าจะได้เลื่อนขั้นไปเป็นอย่างอื่นก็คงไม่เอาเหมือนกันแล้วก็
พี่เมย์อันเนี้ยเรามั่นใจเลยใช่ไหมคะว่าพี่โจ้เป็นคนส่งคนมาตาม
สุดท้ายก็ตอนที่ลงอินสตาแกรมไปแล้วก็ จากที่เขาปิดมือถือกวนประสาทเมย์แล้วก็ทิ้งท้ายว่าเป็นพนักงานโรงแรมเขาก็โทรกลับมาว่า หยุดได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย เมย์ก็แกล้งเขาเมย์ก็ไม่รับโทรศัพท์บ้าง เขาก็บุกเข้าไปที่บ้านพ่อแม่เมย์ แล้วก็บอกว่าให้คุณพ่อคุณแม่เมย์เนี่ยโทรหาเมย์บอกให้ลบทุกอย่างออกจาก
อ่า
โทรศัพท์ถ้าไม่ลบเขาจะไม่ออกจากบ้านเมย์ เมย์ก็โทรหาตำรวจอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้เขาได้ข่มขู่ว่าจะทำอะไรไหมคะตอนที่ได้เข้าไปในบ้าน
คือเขาไม่ได้ข่มขู่อะไรหรอกไม่ว่าเขาค่อนข้างนิสัยเหมือนเด็กอะค่ะแล้วก็ มันไม่ใช่เรื่องใหญ่อะแต่ว่ามันกวนใจอะค่ะแล้วเมย์แบบเหนื่อยกับอะไรแบบนี้ ยอมรับว่าเมย์ก็กลัวเหมือนกันคือจากรูปที่ดูแล้วมันไม่ปกติอะนี่คือถ้าเมย์นี่เมย์ไปกับผู้จัดการที่เป็นเกย์ถ้าไม่ไปกับผู้ชายจริงๆหรืออะไรอย่างเงี้ยเขาจะมายิงเมย์หรือเปล่าเมย์ก็กลัวถูกไหมฉะนั้นก็ ไม่เอาเรื่องอะไรอ่ะก็เข้าใจเพราะว่าสุดท้ายเขาก็มาขอโทษเขาบอกว่าเขาห่วงเขากลัวไปกับคนอื่นหรืออะไรอย่างเงี้ยก็ ไม่เอาเรื่องค่ะแต่ขอให้หยุดแล้วก็หยุดเถอะอะไรอย่างเงี้ย
อย่างนี้คือตัดความ
คือจบด้วย
สัมพันธ์กับเขาไปเลยใช่ไหมฮะตอนนี้เมย์
คือเราคำว่าให้โอกาสคือเราให้โอกาสในความเป็นเพื่อน คนเราถ้าเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันได้มันถึงจะพัฒนาเป็นอย่างอื่นได้แต่ถ้าเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันไม่ได้แล้วล้ำเส้นแบบนี้ไม่กลัวค่ะกลัว
แล้วเราจะมีมาตรการหลังจากนี้นะคะมาตรการหลังจากนี้เราจะ
จะมีการคุยอะไรอีกไหมครับ
หลังจากนี้เหรอคะ ก็ถ้ามีครั้งเมย์ก็คงต้องดำเนินคดีแล้วเพราะว่าเมย์ก็กลัวนะคะมันคุกคามกันเกินไปอะ
แสดงว่าหลังจากนี้ก็ยังมีการคุยอยู่
ทางเขามีบอกไหมคะ
ไม่ได้คุยแล้วค่ะ
ทางเขามีบอกไหมคะว่าจะไม่ตามแล้วหรืออะไรอย่างเงี้ย
ก็มีขอว่าแบบอย่าแบบอย่าเอาเรื่องอย่าอะไรได้ไหมสงสารเพราะว่าลูกน้องเขาอะไรเงี้ยไม่รู้เรื่องอะไรเงี้ยก็ไม่เอาเรื่องค่ะ ก็ไม่เป็นไรแต่อย่าทำอีกถ้าทำอีกจะเอาเรื่องอะค่ะ
เป็นเพราะความหึงหวงที่ตอนนี้หรือเปล่า
ไม่ทราบอะค่ะเมย์ว่าคือถ้ารักมากขนาดนี้ไม่ต้องรักก็ได้ กลัวค่ะ
พี่เมย์อย่างล่าสุดมันมีข่าวมาว่าเหมือน มีข่าวว่าพี่เมย์ทำของใส่เขา
อ๋อ อันนี้นะคะ เดี๋ยวเมย์จะอ่านให้ฟังว่าทำไมเมย์ถึงลง IG อันนั้นไป อันนี้ตลกดีค่ะ เกิดมาก็เคยเจออย่างเงี้ยแหละเดี๋ยวนะคะ อันนี้ก็คือ มีบุคคลคนหนึ่ง เข้ามาเขียนใน Instagram ในขณะที่เมย์กำลังซีเรียสว่ามาตามเมย์ทำไม ใครมาตามเมย์โรงแรมหรืออะไรอ้อเดี๋ยวขอพูดนิดนึงว่าโรงแรมมาลาเกสดีมากนะคะ เพราะว่าดูแลเมย์ตอนที่เมย์ไปอยู่อะดี แล้วก็พอมีเรื่องเกิดเรื่องแล้วเมย์โพสต์เขาก็แสดงความรับผิดชอบ เข้ามาแบบ มาดูแลเป็นห่วงเป็นใยแล้วก็แสดงความบริสุทธิ์ใจก็ขอแก้ให้โรงแรมนิดนึงว่าโรงแรมไม่ได้ให้ข้อมูลหรืออะไร เพราะว่าโรงแรมเนี่ยได้ส่ง กล้องวงจรปิดรูปจากกล้องวงจรปิดมาให้เมย์ส่วนคนผู้หญิงคนหนึ่งที่ใช้ชื่อ IG ว่า Forever Love MJ ซึ่งเมย์ก็กดเข้าไปดูแล้วเขาก็ทำปลอมเอาไว้เรียงเอาไว้เป็นตับเลยเหมือนเอาไว้กวนประสาทเมย์นะคะ ที่เขียนว่าช่วยแก้ข่าวด้วย เธอรู้อยู่แก่ใจว่าแฟนในวงเล็บสามีฉันไม่ได้เป็นคนสั่งให้ตามเธอ แต่ประชาชนเขาไม่รู้ สามีของฉันไม่ได้ตามเธอ ขอให้รู้โดยทั่วกันอย่ามโนไปเอง อันนี้นะคะที่เขาส่งเอาไว้ก็ จะบอกว่า เมย์ไม่ได้มโนนะคะ
อ่า
แล้วเมย์ก็ไม่รู้ว่าคนที่เขียนอันนี้เป็นเมียคนไหน เมียคนที่เท่าไหร่ เป็นเมียจริงหรือเปล่า คือถ้าเป็นเมียจริง ๆ เนี่ย สามีแกเนี่ย ดิฉันไม่ได้มโนเอง สามีของแกเนี่ย จ้างคนมาสะกดรอยฉันจริง ๆ นี่คือกล้องวงจรปิดของโรงแรมมาลาเกสที่ส่งมาให้เมย์ผู้ชายคนนี้ก็คือผู้ชายที่เซลฟี่ แล้วก็เป็นตำรวจปปส นี่นะคะรูปจากกล้องวงจรปิด ดิฉันไม่ได้มโนเองนะคะ คุณควรจะหยุดมโนและเลิกคุยกับหมอผีด้วย อันนี้นะคะ ก็คือผู้ชายผอมอีกคนหนึ่ง
ค่ะ
ที่ขโมยเอกสารตรงหน้าฟอนต์ขณะที่พนักงานกำลังยุ่ง พนักงานไม่ได้ส่งให้ โรงแรมเขามีมาตรฐานอย่างดี อันนี้ก็มาลื้อเอง แล้วก็ถ่ายรูปเอง ไม่จะเอาเรื่องก็ได้ แต่เมย์ถือว่าเมย์ไม่เอาเรื่องดีกว่า ในฐานะคนที่เคยรักกัน แล้วก็รักมากจนเป็นบ้าแบบนี้ก็อภัยให้ค่ะ
ส่วนตัวแล้วเราไม่เอาเรื่องฝ่ายชายเราจะเอาเรื่องคนผู้หญิงที่มาพูดไหมคะ
ผู้หญิงคนนี้ก็ไม่เอาเรื่องเพราะว่าเขาจิตไม่ปกติ ก็ให้เขากลับไปคุยกับหมอผีเลยเลิกวุ่นวายกับเมย์ถ้าไม่เลิกวุ่นวายกับเมย์เนี่ย IG ปลอมทั้งหมดจำ IG หนึ่งได้ไหมคะ เด็กแว่นที่เคยว่าเรื่องรถ Cayenne จำได้ไหมคะ สุดท้ายเมย์ก็รู้ว่าเขาอยู่ไหนเป็นลูกเต้าเหล่าใครชื่อหมดพ่อต้องโทรมาขอโทษอย่าให้เมย์ต้องทำแบบนั้นเลยอายเขาเปล่าๆถ้าเกิดว่าคุณรักสามีคุณเนี่ย คุณก็รอปลอบใจเขาดีๆดีกว่าเพราะดิฉันไม่เอาแล้ว แค่นั้นเอง
นาตอนนี้ความสัมพันธ์คือไม่สามารถย้อนกลับไปเป็นแฟนกันได้แล้ว
ตอนนี้เอาแค่เพื่อนก่อนดีกว่า เพราะว่า
อ่า
กลัวค่ะขอสเปซของตัวเองบ้างยังไม่ได้แต่งงานกันยังมาตามขนาดนี้คือเมย์ก็ไม่รู้ว่าเมย์เดินไปไหนจะโดน sniper เมื่อไหร่เกิดเมย์ควงเพื่อนตุ๊ดที่หล่อมากคนหนึ่งคือเมย์ก็กลัวนะคะก็ขอให้เมย์ ได้ทำอะไรแบบสะดวกสบายใจเมย์บ้างเนาะเมย์ก็ไม่ได้รู้สึกดีที่มายืนอยู่ตรงนี้แล้วก็พูดตรงนี้ไม่ได้รู้สึกฮอตกับการที่มีโรคจิตตามหรืออะไรก็
ตอนนี้อารมณ์
เห็นใจเมย์บ้างค่ะ
ตอนนี้อารมณ์ของพี่เมย์เป็นยังไงบ้างคะแบบเราใจลงหรือว่ายังกลัวๆเกรงๆ
คือก็ไม่อยากไปเอาเรื่องอะไรเขาอะนะก็สงสารเขาแล้วก็แต่คืออย่าทำถึงขนาดนี้อะ เมมไม่ได้ทำอะไรอะแล้วเมย์ก็สิ่งที่เมย์เคยพูดว่าเมย์โสดก็คือเมย์โสดจริงๆหลายคนอาจจะเชียร์ว่าทำไมไม่ดีกับปาล์มล่ะคือเราไม่อยากหลอกกันเขาเป็นผู้ชายที่ดีเขาก็ไม่อยากหลอกเมย์ให้เมย์ต้องเสียเวลารอแล้วไม่รู้ถึงเมื่อไหร่ตัวเมย์เองเมย์ก็รู้ว่าตัวเองแก่แล้วไม่ต้องการคนที่พร้อมฉะนั้นถ้าวันหนึ่งที่มันจูนกันได้เรากลับมาดีกันได้เมย์ไม่โกหกอยู่แล้วแต่ตอนนี้เมย์ขอมีความสุขกับการใช้ชีวิตโสดๆของเมย์ตรงนี้ก่อนจะไปไหนกับใครก็ได้ใครที่คุยแล้วสบายใจก็จะไปถ้าไม่สบายใจแล้วก็เยอะก็ไม่คุยค่ะค่ะ
พี่เมย์จะร้องเรียนกรมตำรวจไปไหมคะ
อะไรนะคะ
ร้องเรียนกรมตำรวจ
ไม่ค่ะตอนนี้บอกเราไม่เอาเรื่องก็ให้อภัยกันอย่าไปเอาเรื่องเขาค่ะ
แต่ถ้ามีภาพออกมาแบบนี้ตำรวจคนที่มีภาพกับพี่เมย์อาจจะได้รับผลกระทบในหน้าที่การงานและ
อันนี้มันก็เป็นเรื่องที่เขาทำของเขาเองเขาก็ต้องแก้เองแต่ว่าตัวเมย์ให้อภัยค่ะ
ล่าสุดเห็น เห็นพี่เมย์มีรูปแชทไลน์ของผู้หญิงที่กล่าวหาพี่เมย์เล่นของแล้วพี่เมย์เอามาจากไหน
ก็เอามาจากเขานั่นแหละค่ะบางทีเขาก็แชร์กันเองเอาให้เราดูนะคะคือมีอีกเยอะอะค่ะแล้วก็ เอาเป็นว่า ถ้าเกิดมานี่มันปี 2015 แล้วเนาะ เอาวิชาคืออะไรอะคะช่วยตอบมานิดนึงคือเมย์ว่าเมย์ก็สวยใช่ไหมคะ หุ่นก็โอเคใช่ไหมคะ คือคงไม่ต้องเล่นของนะคะตลกแล้วค่ะเรามีของดีในตัวอยู่แล้ว
พี่เมย์เมื่อเช้าเห็น birthday พี่ปาล์มด้วย เห็น birthday พี่ปาล์ม
ไม่รีบค่ะอยากคุยต่ออะว่า Happy birthday อะค่ะ
เรื่องราวดีๆบ้างวันเกิดพี่ปาล์ม
วันเกิดปาล์มวันนี้ค่ะวันนี้ก็ เดี๋ยวคงตอนเย็นเขาคงไปทานข้าวที่บ้านเราเขาก็ชวนมีเพื่อนมีอะไรก็คงไป
จะมีของขวัญพิเศษอะไรให้
ของขวัญเนาะจริงๆให้เค้กไปก้อนหนึ่งเดี๋ยวก็ยังไม่ได้ซื้ออะไรให้ค่ะ กับพี่ปาล์มตอนนี้สถานะ คือเราเป็นเพื่อนที่ดีกันอยู่แล้วถ้าวันหนึ่งกลับมาได้เมย์ไม่โกหกค่ะตอนนี้คือเราไม่อยากหลอกเขานะคะตอนนี้ให้โอกาสทุกคนและให้โอกาสตัวเองแต่ขอไม่เอาแบบนั้นแล้วกลัว
โอเคนะ